นี่ตอนนี้เราอยู่ใน
วิหารหลวงพ่อติ้ว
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 นะครับ
คือหลวงพ่อติ้ว
ถ้ามองกันไปนะครับก็จะเห็นพระที่มีความสวยงาม
ในด้านของเครื่องจักรทุกวันนี้ก็มี Lonking นะครับเข้ามาฮะเชื่อมั่นในตัวแทนการขายด้วยฮะ
ค่ะ
นี่เก่งกว่าพิธีกรพิธีกรยังไม่ได้เอาเข้า LONKING เลยนี่เอาเข้า LONKING ให้เลยอะเนี่ยโอ้โห
ครับครับ ฮะฮะ
ดีและประหยัดเขาต้องเอาตรงนั้น
คือหลายๆอย่างถ้าคิดจะเริ่มผมก็เชื่อมั่นว่า LONKING เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัว
ตัวเลือกอีกหนึ่งตัวใช่ค่ะ
ที่น่าสนใจ เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงเวลารับประทานอาหารเป็นสถานที่ที่พี่แนะนำผมนะ
พี่เนโน
ครับครับ
ก็ต้องมาดูกันเราอยู่ที่ร้านครัววันเพ็ญนี่คือเจ้าของร้านนะครับ
วัน ใช่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
13 ปีแล้วค่ะ
เนี่ยกับข้าวก็จัดเตรียมไว้แล้ว อาหารที่นี่บอกก่อนนะเผ็ดแน่ๆดูจากสีสันแล้วถ้าคนไม่เคยมาจะนึกว่าเป็นพ่อครัวแบบโกงไปด้วยอ่ะแต่ปรากฏว่าพี่วันเพ็ญทำเอง
รู้จักสีสันแล้วค่ะพี่นีโน่ เป็นไงคะ ค่ะ โห
ค่ะ
เดี๋ยวมาลองเริ่มจากอะไรดีพี่หมูสะจุ้ยก่อนไหม
<laughs> สเต็กอ่ะ
ค่ะ
แล้วแบบโบราณมากแต่นี้ไม่ค่อยเห็นละหมูสะเต๊ะเนี่ยเขาต้องพรมกะทิ นี่ลองก่อน
แล้วยังไง
เชิญเลยค่ะ
น้ำจิ้มถั่วแบบเข้มข้นและละเอียดมาก
<laughs> หนูจะ โอ้ เป็นไงบ้างคะโอ้
ยังไม่ทันเข้าปากเลยเป็นไงบ้าง
<laughs> ลุ้นค่ะ ใช่
อร่อยมาก ทำไมมันหลบอยู่ตรงนี้ทำไมถึงเลือกมาทำธุรกิจที่บ้านตัวเอง
คิดว่าทำอยู่กับบ้านค่ะ ตอนแรกทำกะว่าวันหนึ่ง 3-4 โต๊ะแบบอยู่กับบ้าน
ค่ะ
นี่ทำแล้วเกินคาดค่ะ
เกินคาดเพราะอร่อยจริงๆครับเป็นคนที่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยเหมือนคนญี่ปุ่นเรียกอาหารรสมือแม่คือหมายความว่าเป็นอาหารรสชาติจัดๆที่แบบไม่ร้านอาหารไม่ได้ทำรสเนี้ยนะยุ้ยมีอะไรอยากถามพี่อีกไหม
ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงมาเลือกทำธุรกิจที่พนัสนะคะ
พ่อผมเกิดที่พนัสนิคมพยายามจะสร้างความเจริญให้หมู่บ้านเรานะทำเราให้ดีที่สุด
ยอด ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ทั้งพี่วันเพ็ญทั้งพี่นพดล
ใช่
คือทั้งสองคนเหมือนกันคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลับบ้านเราเถอะแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์และอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
ครับ ครับ
และพัฒนาพื้นที่ของตัวเองให้มันไปให้มันไกลที่สุด
ค่ะ ใช่
อันนี้ถ้าคิดกันได้ทำกันได้ทุกอำเภอทุกจังหวัดนะ
ว่าดีเลยนะ
โอ้โหประเทศไทยจะไปได้เร็วกว่านี้อีกเยอะ
ใช่
ครับผม
ผมพูดแล้วผมปลื้มแทนอ่ะเฮ้ยแต่ต้องมานะร้านนี้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่วันเพ็ญมากนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
คือเดี๋ยวเรากินต่อนะไม่ใช่ไม่กินนะกินต่อนะ
ใช่ <laughs>
ครับ
แล้วก็ไปดูหน้างานของพี่กัน
ครับ
ใช
ครับ
ร่วมทั้งวันนี้ก็มีเกมอีกแล้วแข่งขันกันต่อ
ใช่ค่ะ
รางวัลก็น่าจะมีนะคราวที่แล้วโอ้โห
มีค่ะพี่ดิโน่รอบนี้มีค่ะใช
ใช่ไหมน้องยุ้ยเตรียมไว้แล้วนะ
่เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ
ครับครับครับ
ใช่ โอ้เป็นไงบ้างคะห้องเครื่อง
รู้สึกสบายครับ ผมเป็นคนที่ตัวใหญ่
อือฮึ
แบบว่าก็ยังนั่งสบายอยู่ครับ
ตัวนี้ปรับได้ด้วยนะคะลองปรับดู
ครับ ปรับนะครับ
ใช่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แล้วก็ของเราก็จะมีปุ่ม Push Start ง่ายต่อการใช้งานเนาะจะไม่ได้เป็นแบบกุญแจบิดแล้วเนาะ
ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะได้ใช้รถ Lonking
คล่องตัวมากครับ โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรดีครับคล่องตัว
ดีใช่ไหมคะ มุมมองวิสัยทัศน์คือดี
มุมมองเห็นกว้างครับ เห็นรอบตัว
อืมด้านบนก็สามารถเปิดรับลมได้นะคะอือฮึแล้วก็ที่สำคัญคือแอร์เย็นใช่ไหมหน้าจอของเราเป็นไงบ้างคะอือฮึ
ครับ แอร์เย็น บอกรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในหน้าจอเดียวครบจบ
ครบ ตัวก้านบังคับเป็นไงบ้างคล่องใช่ไหม
ทำงานคล่องตัวครับ
แล้วปกติแล้วทำงานกี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ
ประมาณ 8 ชั่วโมงต่อวันครับ
8 ชั่วโมงต่อวันต่อเนื่องหรือว่ามีพักไหมคะในช่วง
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องใช่ครับ
ต่อเนื่องเลยก็ยังใช้งานสมรรถนะของตัวรถคือดีเยี่ยมและต้องบอกนิดนึงค่ะว่าตัวห้องเก๋งของเราก็ยังผลิตและประกอบเองมั่นใจได้ในความคงทนแข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานอยากให้บอกถึงความประทับใจโดยรวมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่ามีความประทับใจอะไรกับแบรนด์
ใช่ครับดี
Lonking
ความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ นั่งอยู่ณจุดเดิมนานๆ มันจะปวดหลัง แต่อันนี้ไม่มีครับ ไม่มีปวดหลังสบายมากครับ
อืม
เอาล่ะครับตอนนี้เราก็อยู่กับมือขับรถแบ็คโฮ่นะครับสองคนนี้หน้าตามีอะไรคล้ายๆกันเป็นอะไรกันครับ
ใช ค่ะ ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
พี่น้องกันครับ
เป็นพี่น้องกันครับ
โอ
ว่าแล้้วต้องเป็นพี่น้องกันใครพี่ใครน้อง
ผมพี่ครับ ผมน้องครับ
คนนี้ชื่อ
กบครับจรัญแสงทับทิมครับ
คุณกบ
โต้งครับอาทิตย์แสงทับทิม
คุณโต้ง
กบกับโต้งเอ๊ะทำไมมันคนละประเภททำไมไม่ชื่อแจ้แล้วมาโต้งหรืออะไรเงี้ย สองคนนี้จะบอกว่าเป็นมือหนึ่งของการขับก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นมีมือหนึ่งก็ต้องมีมือสอง
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เขาเรียกว่าเป็นมือเอกของกัญญวี
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเราจับให้พี่น้องเนี่ยต้องมาแข่งขันกันคุณคิดว่าใครเหนือกว่ากัน
ผมครับ ผมครับ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ผมถามโอ้ผมถามน้องพี่รีบตอบเลยเชื่อไหมว่าเขาแน่กว่า
อันนี้ไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ต้องลองดูครับ
แน
แน่่ของมันไม่ยอมกันง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ผมจะบอกก่อนกติกาของเรามันก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่ามันเป็นลูกบอลกลมๆที่มันกลิ้งได้ตักแข่งกัน3ลูกไหวไหม
ได้ครับ
สู้ไหมคะ
ครับ
ชนะไหมพี่กบ
ชนะครับ
นี่เขามั่นใจมากอ่ะโต้งก็ไม่พูดอะไรเลยเอาพี่ว่าไงก็ว่างั้นเอาเหงื่อหยดกันละดูฝีมือ
เดี๋ยวดูฝีมือตอนทำแล้วกันครับ
ไปค่ะ
เอาตอนแข่งดีกว่า อ้าวระหว่างศึกสองพี่น้องกบและโต้ง
โต
เอาอะไรนะ สอง ปึ้งโอ้เกือบไปเกือบไปโกเกือบไปโก เอา โอ้ยลูกนี้อยู่เป๊ะเลยอะ
เป๊ะเลยอ่ะ
ตอนนี้มานุ่มนวลไม่กระแทกเว้ย เบาๆ นี่ อ้าวเมื่อกี้ทำการแข่งขันนั่งดูมอนิเตอร์อยู่ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วสองคนนี้ถ้าเกิดบอกว่าใครชนะเนี่ยถ้าเอาแบบกติกาทั่วๆไปเนี่ยต้องให้พี่กบเขาชนะเพราะหนึ่งเขาเร็วกว่าและสองเขามีลูกหนึ่งเขาไปค้างบนกลวยกลุกได้พอดีเลยแต่ผมนั่งดูอยู่ในเชิงของแนวพี่กบเนี่ยเป็นแนวบู๊เคาะปึ้งปึ้งปึ้งนี่ลูกบอลเข้าบุ้งกีหมดแต่กลวยล้มหมดเลยทุกอันในขณะนี้การ
ใช่ ใช่
control นี่เขามานุ่มนวลครับเขามาค่อยๆแตะกรึบ
พี่นีโน่ ค
ลงไปหย่อดแกรกแล้วตอนลูกบอลออกมาตอนหลังอ่ะมันออกมาเรียงกัน
อยๆค่ะ ใช่สวยเลย
เพราะว่ามันหยอดเบา ทุกอย่างนุ่มนวลมากผมว่าเด่นไปคนละด้านเอางี้ได้ไหมไม่เคยให้แต่วันนี้จะให้
<laughs> อือหือ
ผมให้เสมอได้ไหม
ได้ครับ
พี่น้องได้ไหมเสมอ
ได้
ได้ครับได้ครับ
กันนะ โอ้โหสุดยอดอ้าวผมให้เสมอครับทั้งคู่เลย
เย้
มีหมวกนะครับ LONKING หนึ่งใบ
นี่ค่ะ
แล้วก็เสื้ออีกคนละหนึ่งตัวนะ มอบให้เลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะพี่นะที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ เป็นไงถามนิดนึงครับ LONKING เป็นไงบ้าง
ครับนิ่มดีครับ นั่งแล้วก็ข้างในสบายดีครับ
ใช้งานคล่อง
อ๋อข้างในสบายกว้าง โอ้นี่ยืนยันจากผู้ใช้ดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ก็ทำโชว์ให้ดูเลย ให้เห็นสองอย่าง รุนแรง ปังปังกับนุ่มนวลปึ๊บ
ดุดันใช่
LONKING ทำได้หมดครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานเลยนะครับถามเลยดีกว่าทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
พี่เลือกใช้รุ่นไหนบ้างครับในงาน
ค่ะ
35N ใช่ไหม
6135N
6135N
อ๋อ
ใช่
ครับผม 6135N
รุ่นนี้ขายดี
ครับผม
แล้วอีกรุ่นก็คือ
ใช่
CDM
2 2
6225 ครับผม
25
โอเค
625 ครับผม
สองรุ่นนี่มันต่างกันยังไงครับ
แตกต่างกันเรื่องขนาดแล้วก็หน้างานแต่ละหน้างานที่มันเหมาะกับการใช้งานในแต่ละหน้างานด้วย
ส่วนใหญ่แล้วเราเอา225ไปหน้างานไหนครับ
ไปลงบ่ออะไรพวกนี้ครับ
ขุดเลย
ขุดเลย
อืม
แล้วตัวเล็กใช้
ตัวเล็กคือยืนตาชั่งยืนแพนอะไรอย่างนี้ได้หมด
ค่ะ
อ๋อ
งานที่ไม่หนักมาก
คือเลือกรถก็ต้องเลือกให้ถูกรุ่น
ใช่
เอามาใช้ให้ถูกให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
ใช่
ครับครับ
LONKING เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมาตรฐานของเหล็กนะครับ
ใช่ค่ะ
บางคนนี่มองกันบอกว่าเหล็กจีนไม่ดีไม่ทน ไม่นะครับเพราะว่าเขาต้องมีมาตรฐาน
ใช่ค่ะค่ะ
และมาตรฐานเขาคือมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่น
ถูกต้องค่ะเพราะมีวิศวกรดูแล
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเหล็ก
ค่ะ
เหล็กของ LONKING แข็งแรงเช่นกัน
อยากทราบว่าที่ตัดสินใจเลือกใช้ LONKING อะค่ะด้วยเหตุผลอันใดอืม
เหตุผลคือเราต้องเชื่อมั่นกับผู้บริหาร
ค่ะ
จริงๆแล้วว่าเหตุผลเราก็สอบถามหลายๆอย่างคือ
อืม
ทั้งปั๊มทั้งเครื่องทั้งตัวเดินเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันไม่ต่างกับยี่ห้อแพงๆ
ค่ะ ค่ะ
กับราคายังย่อมเยาความมาตรฐานเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังการขายผมว่า
ดีมาก
ดีมากเยี่ยมมากเลย
เชื่อถือกัน
นะเชื่อถือ
ใช่เชื่อถือได้
ได้นะ
กันนะครับผม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่า CDM 6225เนี่ยมันเป็นขนาดหนักเท่าไหร่20
20 ตันค่ะปีนี้ก็เอาไปใช้ตาม
มีใหญ่กว่านี้ไหม
มีค่ะมีใหญ่กว่านี้25 ตันมี30 ตันมีใช่ค่ะอยู่ที่หน้างาน
อ๋อเราก็ต้องไปเลือกว่าหน้างานแต่ละคนใช้แบบไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนที่น้องก็บอกว่าเลือกขนาดให้มันถูกกับการใช้งานมัน
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะ work คล่องตัว
ใช่ค่ะ
เหมาะสม
อืม
พื้นที่ด้วยใช่ไหมบางที
เกี่ยวข้องค่ะ
ใช่ไหมครับพื้นที่อาจจะไม่สะดวกที่จะใช้คันใหญ่มากก็ต้องเอาคันเล็กเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ ใช่ อย่างเข้าสวนหรือว่าขุดลอกคลองอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะใช้รุ่นเล็กได้6 ตัน13 ตันได้
ฝากอะไรนิดนึงดีกว่าเอาพี่คนโตจะซื้อ
ใช่
LONKING ดีหรือไม่ดี
การใช้งาน ใช้ได้ดีครับและ อะไหล่มีคุณภาพครับคุ้มค่าแน่นอนครับผม
ค่ะ
อยากให้ลองเปิดใจครับแล้ว ก็จะรู้อะไรใหม่ๆเยอะครับ
อ
ลองเปิดืใจใช้ดูครับ
ม
สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับเอาและที่แน่ๆนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
คร
ขั
บ
ทั้งครอบครัวเลย
อบคุณค่ะ
ครับผม
น่ารักจริงๆนะครับและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสำหรับ
ครับผม
เครื่องจักรที่ใช่
เครื่องจักรที่ใช่ คุ้มจริง
คุ้มจริง
ครับ
โดน
โดน
ผม
ใจ
ใจยกให้
ยกให้ LONKING
LONKING
วันนี้สวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับครับ
บ
<laughs>
สักพักดีไหมฮะเนี่ย